นี่ครับก็กำลังหาเครื่องดื่มกินก็เจอร้าน นมตราหมีปั่นนะครับ อ๋อเป็นนมปั่นใช่ไหมพี่
ครับใช่ครับผม
ชื่อร้านอะไรครับ
Original Bear ครับ
Original Bear นะครับขายทุกวันไหม
ขายทุกวันครับเปิด
ปากซอยหกห้าใช่ตรงนี้
ใช่ครับผมเปิดขาย
อ๋อสองคนพี่น้องเราเป็นเพื่อนกัน
เป็นเพื่อนกัน
อ๋อครับเดี๋ยวมีเมนูแนะนำไหมที่คุณซื้อ
ก็มีโกโก้ของเราครับมี original โกโก้เหนียว
อ๋อเป็นเป็น original ด้วยกันนะ
ครับผม
อ๋อเดี๋ยวเราลองชิมดู
ครับ
โอเคถ่ายตอนทำด้วยได้ไหม
ใส่ ครับ
โอเคครับ นี่ครับ ก็เปิดขายทุกวันนะพี่
ครับผม
อ๋ออันนี้ยังเรียนอยู่ด้วยไหมครับเนี่ย
อ่าเรียนจบแล้วครับ
อ๋อเรียนจบแล้ว
ครับผม
อ๋อ อ๋อก็เริ่มต้นที่สามสิบบาท
ได้ไหมครับ
ก็ให้ดูบรรยากาศหน้ารามก็คนคึกคักอยู่ครับตอนนี้ ปั่น อ๋อก็เมนูตามนี้เลยนะพี่ตามราคานี้เลย นี่ครับเมนู เปิดตั้งแต่กี่โมงครับ
เปิดตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่มครับผม
อ๋อสามทุ่ม
ถึงห้าทุ่ม
อ๋อประมาณห้าทุ่มได้แต่ว่าของหมดเร็วด้วยเปล่า
ครับผมใช่ ครับ
อ๋อ เพราะเป็นนมนมหมีปั่นสดๆเลยนะ
ใช่ครับ
นี่ครับ บรรยากาศดี โอ้หลังร้านก็ดูเรียบร้อยดีเหมือนกัน ตอนนี้นึกว่ารก โอเคครับ อ๋อนี่ราดโกโก้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับโกโก้เหนียวครับผม
อ๋อ ครับ นี่ครับบรรยากาศหน้าร้าน อ่าเดี๋ยวผมลองชิม แก้วแก้วนี้เขาเรียกว่าอะไร
Original โกโก้เหนียวครับผม
original โกโก้เหนียว
ใช่
อ๋อขายขายเท่าไหร่แก้วนี้
สี่สิบบาทครับ
นี่ครับสี่สิบบาทราดโกโก้นะ
ใช่
เดี๋ยวเราลองชิมดู โอ้รสชาติกลมกล่อมดี
ครับขอบคุณครับ
เหมือนเหมือนกินนม นมปั่นนมหมีปั่น
ใช่ครับมันจะกลมกล่อมแล้วโอเคครับ
ก็ราดด้วยโกโก้ คุ้มราคาดีสี่สิบบาทไม่แพง
ครับ
พอสุดท้ายแล้วฝากร้านนะก็เปิดเปิดทุกวันไหม
ครับก็เปิดทุกวันครับตั้งแต่บ่ายสองถึงห้าทุ่มครับผม
ก่อนถึงปากซอยรามหกห้า
ใช่ครับผม
อ๋อก็ขายกันสองคนนะครับ
อ่า
นี่ครับโอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ